ทดลองการใช้งาน repeater นะครับ เปิดปลั๊กแล้วก็เสียบเข้าไปเลยฮะ ไฟก็จะติดนะครับ นะเป็นไฟ status มันนะครับ ถ้าติดแล้วเนี่ยไฟก็จะกระพริบนะฮะเสร็จแล้วนี่เราก็ไป step ต่อไปก็ตามคู่มือนะครับ ไปดู หาสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ในมือถือนะฮะ เพื่อ setup เพื่อต่อเชื่อมต่อกับเราเตอร์ที่บ้านเราก่อน นี่ครับมันจะขึ้นคำว่า repeater Wi-Fi repeater นะครับก็กดเชื่อมต่อเลยครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ ก่อนนะครับ คีย์คำว่า 192.168.10.1.1 นะครับ มันจะขึ้นหน้าให้ล็อกอินนะครับ user password เป็น admin admin นะครับ connect นะครับ ก็จะเป็นชื่อให้หน้าจอเมนูนะครับ เราเลือกตรงAP นะครับ repeater นะครับ มันก็จะค้นหาสัญญาณ Wi-Fi ที่เจอนะครับของบ้านเรา แล้วกดเชื่อมต่อแล้วใส่ user password นะครับทีนี้มันก็ได้แล้วฮะ มันก็จะมีคำว่า ex ตามชื่อเราเตอร์ปัจจุบันตามด้วย ex นะครับ ต่อคือ extend นะครับ ก็เรากด connect นี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยครับ word นะฮะ ของเราเตอร์ที่บ้านเรานะครับ